สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ SATANG Channel แล้ววันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องที่เอ่อผมนะครับไปภาคเหนือนะครับ ไปเอ่อจังหวัดพะเยานะครับ จากนครพนมนะครับไปพะเยานะครับ โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาครับไปฟังกันเลยครับ เรื่องเนี่ยมันเริ่มที่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ครับ อืม แล้ว <coughs> วันวันนั้นอ่ะ จะเป็น เอ่อ ไม่ใช่สิ เอ่อ มันมีญาติผมคนนึงเขาจะจัดงานแต่งให้ลูกเขาครับลูกเขาจะจัดงานแต่งนะครับ แล้วเขาก็เชิญญาติพี่น้องไปด้วยนะครับ เป็นผมเป็นญาติฝั่งเจ้าบ่าวนะครับ ผมเป็นญาติฝั่งเจ้าบ่าว แล้วทีเนี้ยก็ เอ่อ เราจะเดินทางกันตอนสามทุ่มนะครับ แต่ไม่ใช่แบบว่าเดินทางด้วยแบบรถธรรมดานะครับ เดินทางไปด้วยเอ่อรถมินิบัสนะครับ มันก็เหมือนจะเป็นรถบัสนี่แหละครับ แต่มันขนาดเล็กกว่านะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าสหมิตรนะครับ สหมิตรอุบลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าภาคกลางมีไหม น่าจะมีแค่ภาคอีสานเหรอมั้ง ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมเดาเอา ถ้า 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 ถ้าภาคกลางมีผม ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ โอเคเข้าเรื่องต่อครับ แล้วก็เนี่ยรถมารับประมาณสามทุ่มนะครับ แล้วก็จะมีญาติผมมาอีกคนหนึ่ง เขาก็จะขึ้นรถไปด้วย มากับแฟนเขา มากันสองคนนะครับ อ่า แล้วก็ขึ้นรถไปนะครับ ตอน เอ่อ สามทุ่มนะครับ ผมรออยู่ร้านอาหารนะผม อืม แล้วทีเนี้ยก็ขึ้นรถปุ๊บ เขาก็ร้องเพลงกัน กินอาหารกัน ก็เขาก็ซื้อขนมมาฝากผมด้วยครับ ก็จะเป็น เอ่อ เค้กช็อกโกแลต แล้วก็ช็อกบอลนะครับ อืม แป้งหนึบๆนิดนึง อืม ผมก็อร่อยอยู่ แล้วก็เขาก็ร้องเพลงกันไปเรื่อยๆ แล้วก็สักสี่ทุ่มเขาก็เลิก แล้วเขาก็จะนอนกัน ผมก็กินขนมก่อนนอนนะครับ กิน กินไปกินมาก็อร่อย อร่อยดีนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนเป็น เป็นคนที่ชอบกินช็อกโกแลตนะครับ อืม แล้วก็ นอนไปอ่าจนถึงเช้านะครับ ก็ ผ่านหลายจังหวัดมากครับผ่านจังหวัดเอ่อ เอ่อจังจังหวัดแรกนะครับเป็นสกลนคร อุดรธานี จังหวัดเลยนะครับแล้วก็ เอ่อพิษณุโลกแล้วก็ อุตรดิตถ์ นะครับ ซึ่งเอ่อผมเนี่ยไม่เคยเข้าพิษณุโลกมาก่อนเลยนะครับก็แบบว่า เอ่อ ผมผมไปไกลสุดนี่น่าจะเป็นเอ่อ ระยองมั้งครับน่าจะเป็นระยองนะครับ แล้วก็เอ่อผ่านจังหวัด แพร่นะครับอืม เดี๋ยวผมจะมาเล่าไอ้พวกแบบที่ผ่านจังหวัดภาคเหนือต่างๆนะเพราะว่า พวกผ่านทางทาง ทางโอ้ย ผ่านทางภาคอีสานเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมีแต่ป่านะครับ โอเคเข้ามา เอ่อ อุตรดิตถ์แล้วก็ มากินข้าวกันในปั๊มนะครับกินกันในปั๊ม แล้วก็ผมก็สั่งผัดซีอิ๊วมากินครับก็ไม่ใส่ผักนะครับ ก็ไปแวะเข้าห้องน้ำไปซื้อขนมมากินนะครับ ตอนนั้นมีเงินติดตัวอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบมั้งเท่าที่จำได้ อืม นะครับ แล้วก็ผ่านจังหวัดแพร่นะครับ ได้เข้าประตูเมืองแพร่นะครับ เอ่อ เป็นกำแพงอิฐนะครับแล้วก็มีป้ายขึ้นมาว่า เอ่อประตูเมืองแพร่มั้งผมผมจำไม่ได้แล้วแต่มันเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับก็ แต่ ผมได้ไปนั่งข้างหลังนะครับผมได้ผมได้นั่งข้างหลังแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันเอ่ออันนี้อ่ะ มันยังไงอ่ะมันมันโยกแล้วมันเวียนหัวหน่อยมันมันเวียนหัวนิดนึง แล้วก็ผมก็เลยได้ย้ายมานั่งข้างหน้าไม่ใช่ดิแถวแถวข้างหน้านะครับ แล้วก็ แล้วก็แบบถึงจังหวัดแพร่ปุ๊บก็ ใกล้แล้วใกล้ถึงพะเยาแล้วแล้วผมก็ นั่งไม่ใช่ดิแล้วผมก็นอนไปง่วงมากไม่รู้จริงๆมันก็ไม่ได้ง่วงหรอกครับแต่ ผมผมนอนบ่อยมากผมผมเป็นอะไรไม่รู้ผม ผมผมนอนบ่อยเวลาผมนั่งรถอะ แล้วก็แบบว่าเออ ประมาณใกล้ถึงพะเยาแล้วก็ แบบว่า มีผมก็ดีใจว่า นั่งรถตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม มาถึงวันที่ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ พอถึงพะเยาปุ๊บอ่ะก็ไปบ้านญาติผมเขาเอาอาหารมาเสิร์ฟเป็นอาหารเหนือนะครับ มีเอ่อแกงฮังเล ซี่โครงหมูทอดแล้วก็คอหมูย่าง มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยแล้วก็เป็นไส้อั่วนะครับ ยำขนุนอันนี้ผมไม่กินนะ ไส้อั่วอันนี้ผมก็ไม่ได้กินเหมือนกันขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่าอันนี้อันนี้ต้องได้กินครับแล้วก็อันนี้ผมก็กินไอ เอ่อแคบหมูน้ำพริกหนุ่มอ่าคลาสสิกเลยถ้าไปภาคเหนือนี่ต้องได้กินนะครับอืม แล้วก็ กลับไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ยังไม่ได้กลับครับ พูดผิดเออเขาจะพาไปเอ่ออันนั้นอะ เขาเรียกว่าโฮมสเตย์นะครับเหมือนจะเป็น ที่พักที่เขา หาไว้ให้นะครับ มันก็มี เป็นห้องเล็กๆนะครับ อยู่ได้ประมาณสามคนมันก็มีไม่ค่อยเยอะแหละ นะครับแล้วก็ญาติผมก็ไปอยู่กันแบบห้องใหญ่ส่วนผมแล้วก็พ่อกับแม่ ก็นอนด้วยกันประมาณสามคนมันมันมีสามเตียงครับก็เลย นอนได้พอดีแล้วก็ แบบ อาบน้ำอะไรกันเสร็จเรียบร้อยก็ ไปตอนเย็นอีกครับเขาก็เอาอาหารเหมือนตอนเที่ยงมาเสิร์ฟแต่มันได้น้อยผมกินแกงฮังเลจนคนเดียวจนหมดเลยอะแบบ จริงๆอ่ะมันผมกินได้ตั้งเยอะกว่านี้นะแต่แบบ มันหมูมันมีหมูสามชั้นด้วยอ่ะ แบบไม่เชิงว่าหมูสามชั้นหรอกมันมันมีหมูติดมันมีเนื้อหมูธรรมดาอะไรเงี้ย มันก็กินได้น้อยครับมันเพราะมันเลี่ยนแล้วผมก็ กลับมาแล้วผมก็หิวนะครับกลับมาโฮมสเตย์แล้วผมก็หิว นะครับแล้วก็เอ่อ พอกลับมาปุ๊บก็อาบน้ำนอนกันนะครับแล้วพอ วันที่ยี่สิบห้านะครับก็ เอ่อเป็นงานเป็นวันที่เขาจะแต่งงานกันนะครับ ก็ มาปุ๊บเขาก็มีอาหารให้เป็นเอ่อข้าวต้มนะครับข้าวต้มเครื่องนะครับ ข้าวต้มทรงเครื่องเออ ประมาณนั้นแหละก็ มีโอวัลตินมีขนมเอแคร์นะครับมีไมโลมีกาแฟให้นะครับ ก็ มันจะ อันนี้นิดนึงมันก็จะของอาหารน้อยนิดนึง เอแคร์ผมไม่ได้กินสักคำเลยนะอันนั้นอะ แล้วก็พอกินกันปุ๊บ ก็เริ่มได้เวลาแห่ขันหมากกันนะก็โห่กัน โหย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 แบบ โอ้โหผมได้ฟังแล้วแบบ รู้สึกตลกขึ้นมาผมเพราะผมไม่เคยไปงานแต่งแต่แม่ผมบอกว่าผมเคยไป ตอนโตผมยังเด็กแบบเด็กมากเลยอะแบบ ผมไปเพชรบุรีอะแม่ผมฟังเลยแม่ผมเล่าให้ฟัง อ่ะ จริงๆผมก็น่าจะเคยไปอยู่มั้งแต่ผมจำไม่ได้ เพราะผมยังเด็กมาก อืมแล้วพอแห่ขันหมากกันปุ๊บเขาก็จะ ผ่านประตูเงินประตูทองกันส่วนก่อนจะเข้าประตูเงินประตูทองเนี่ย เออเขาเขาเต้นกัน แล้วผมก็ไปแจมกับเขาด้วยแล้วเพลงโคตรมัน อืม แล้วก็ ผ่านแล้วก็จะเข้าประตูเงินประตูทองเจ้าบ่าวถามเอากี่ซองครับ อ่าแล้วคนที่ถืออันนี้อยู่ก็บอก เอา สองซองมั้งผมจะเท่าที่ผมจำได้อ่ะอ่าเขาแจกให้อ่า คนละสองซองอ่ะ แล้วมาประตูเงินที่สองนะครับก็ ประตูเงินเนี่ยเขาให้เจ้าบ่าวเนี่ยวิดพื้นนะครับ ก่อนจะ ข้ามไป ไม่ใช่ก่อนจะเข้าประตูเงินที่สาม นะครับ แล้วก็ อันนี้ เขาให้วิดพื้นยี่สิบ ยี่สิบครั้ง ไม่ใช่ดิยี่สิบที อ่า แล้วมันก็มีตัวช่วยด้วยครับ ก็ ก็คือผมอะแหละ ไปวิดพื้นห้าที แล้วก็เพื่อนเขาอีกหนึ่งคนก็วิดพื้นห้าครั้ง แต่ เออตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าเขาจะเอาหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ย ไม่รู้นะ ผมไม่เห็น ไม่รู้นะ เพราะหรือว่าเขาเอา ไม่ใช่ดิ หรือว่าผมเขาเห็นผมเอาห้า เขาก็เลยเอาห้า หรือไม่เขาก็อยากเอาห้าเองแหละ อ่า นะครับ พอวิดพื้นกันเสร็จปุ๊บก็ผ่านไปได้ แล้วก็เอาแจกซองให้ อ่า ประตูเงินที่สามก็ ให้รอด ให้รอด รอดแบบปื๊ดไปอะ แบบก็เอาตัวช่วยก็คือผมนั่นแหละ ก็คือรอดไป มัน มันมีคลิปอยู่นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู มัน มัน แต่มัน แต่มันไม่มีตอนผมวิดพื้น มันมีแต่รูปผมตอนวิดพื้นนะครับ นะ แล้วก็ มาประตูเงิน ไม่ใช่ดิ มาประตูทองแล้ว เขาก็ ให้บอกรักเจ้าสาวดังๆ แบบภาษาอีสานแบบ ไอ้ฮักเจ้าเด้อ อย่างเงี้ย แบบ แล้วก็แจกซองให้ อ่ะ แล้วก็ มานั่ง มานั่งแบบ มานั่งกันอยู่ที่โต๊ะอะ แล้วก็ เขา ให้แบบ ญาติผู้ใหญ่ไปอันนี้ ไปเหมือนจะไปผูกแขนหรืออะไรไม่รู้นี่แหละ เพราะผม เพราะผมไม่ได้เป็นผู้ใหญ่แล้วผมก็ไม่ได้ไป ผมก็นั่งอยู่โต๊ะ กับคนอื่น นะครับ แล้วเขาก็บายศรีสู่ขวัญกันแบบล้านนานะครับ อ่า แล้วพอพิธีเสร็จหมดแล้วก็เขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟนะครับ กินอาหารแล้วก็มี เอ่อ มีขาหมู ขาหมูพะโล้นะครับ แล้วก็ยำปลาดุกฟู ข้าวผัดกุ้ง แล้วก็ต้มยำกุ้ง แล้วก็เอ่อผัดบรอกโคลีกุ้งนะครับ เอ่อ แล้วก็ทีเนี้ย กินกันเสร็จปุ๊บเขาก็จะร้องเพลงกันแบบ เขาก็ร้องเพลง กันแบบตามภาษางานแต่งงานมงคลทั่วไปอะไรเงี้ยเขาก็ร้องเพลงกัน แล้วก็ พอกินกันเสร็จปุ๊บก็เป็นวันที่ผมต้องกลับนะครับ ก็ กลับไป ไม่ใช่ดิ เออแล้วก็เก็บของ จากโฮมสเตย์นะครับ เตรียมกลับนะครับ ก็ขึ้นรถปุ๊บเขาก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอยู่ปั๊มปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ผมก็ไปแวะเข้าเซเว่นเหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นรถมา แล้วก็นานแบบเริ่มเริ่มจะตอนเย็นๆแล้วอ่ะ ก็ไปกินข้าวเย็นกันอยู่อุตรดิตถ์นะครับ ชื่อร้านว่าบ้านเทียนหอมนะครับ แล้วพอกินกันเสร็จปุ๊บก็ถ่ายรูปกันนะครับ อืม เอ้ยไม่ใช่ดิก่อนก่อนจะไปแวะกินข้าวนะครับก็ เอ่ออยู่ยังอยู่แพร่อยู่นะครับก็ไปแวะซื้อของฝากนะครับไปซื้อพวกเอ่อน้ำพริกหนุ่มนะครับแล้วก็เอ่อไส้อั่วนะครับ ซื้อพวกไส้อั่วพวกน้ำพริกหนุ่มอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะผมแล้วผม แล้วผมก็ ไปกินข้าวก็อันนี้ก็เล่าไปแล้วนะครับ แล้วก็คือ กลับมาขึ้นรถแล้วก็ เอ่อ นอนกันนะครับมันเพราะว่าตอนนั้นมันมันเย็นมาก มันตอนเย็นมาก ดึกๆเลยแหละเออเพราะเราไปกินข้าวกัน มันมันก็เริ่มเริ่มจะเย็นแล้วเพราะมัน สี่โมงห้าโมงกว่าแล้วอะอ่าแล้วก็ แล้วทีเนี้ยก็ขึ้นรถกันก็เปิดทีวีดูอะไรเงี้ยก็ นอนครับเขาก็ปิดทีวีแล้วผมก็นอน นอนอยู่ข้างหน้าเลยครับเพราะข้างหลังมัน ข้างหลังมันเอ่อมันมันเวียนหัวนะมันมันกระเด้งนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็ เอ่อ เริ่มเริ่มใกล้ถึงอีสานแล้ว นะครับ พอถึงอีสานปุ๊บแต่ยังไม่ถึงนครพนมนะครับ ถึงประมาณเอ่อเลยมั้งนะครับแล้วก็มาอุดรธานีแล้วก็สกลนครแล้วก็นครพนมนะครับพอถึงนครพนมมันก็เช้าแล้วนะครับประมาณหกโมงกว่าแล้วก็ไปแวะกินโจ๊กนะครับแล้วก็กลับบ้านผมแล้วก็ ไปส่งยายผมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วถ้าคลิปนี้จบเดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปที่เอ่อผมไปพะเยาให้ดูนะครับ ทั้งทั้งตอนไปแล้วก็ตอนกลับนะครับ ครับมีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
สวยครับสวย ครับ
ค่ะ
รีวีทางโชเฟอร์
แม่จะบ้าหรือช่างเนี่ย
ตอนนี้คณะลูกทัวร์เรานะครับ ได้ เตรียมตัวเดินทางแล้ว โชคดีโชคดีเจอกันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวตามไป
ถึงตอนนี้
ค่ะประตูนี้นะคะก็เพื่อนเจ้าสาว ค่ะมาประตูนี้นะคะเมื่อสักครู่ก็ ทดสอบสมรรถภาพทางกายไปแล้วนะคะ
ทางกายทางกายทางกาย
ต่อไปนะคะ ประตูนี้ก็ทดสอบความอ่อนน้อม
ว้าว
อ่าความยืดหยุ่นของร่างกายนะคะ
ว้าว
ก็ให้เจ้าบ่าวนะคะอ่าลอดลอดประตูของเรานะคะ โดยหงายหน้าแล้วก็
ว้าว
ทดสอบอีกรอบก่อนถึงเจ้าสาวนะคะวันนี้มีแรงพอไหมเอ่ย อ่าเริ่มได้เลยค่ะ
โอ้ยต่ำเกิน ต่ำโพดต่ำโพด
ผู้ช่วยได้ไหมคะอ่ะลองค่ะลอง
เราเราเราตัวช่วยก่อนได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะช่วยอ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
เออนั่นนั่นนั่น
ใช่ได้ใช่ได้ อ่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก